คุณยายวันมีเคล็ดลับดีๆ มาบอกนะคะ มื้อนี้คุณยายเฮ็ดน้ำยาล้างถ้วยเพื่อใช้ในครัวเรือนนะคะ เป็นน้ำยาล้างถ้วยสมุนไพรเนาะค่ะ โดยที่เฮาบ่ได้ไปแตะต้องกับสารเคมีใดๆ นะคะ ค่ะ หลังจากที่มีมะนาวหลายหลาย มะนาวต้นดกคักปีนี้นะคะ ต้นกับต้นของคุณยายเองนะคะ ค่ะ มื้อนี้คุณยายก็เลยนำมาเฮ็ดน้ำยาล้างถ้วยจากมะนาวเนาะค่ะ บ่แม่นมะนาว บ่แม่นมะนาวซื่อๆ เด้ค่ะ เปลือกมะนาวนะคะ ค่ะ คุณยายเอาหน่วยไปคั้นเอาน้ำแล้วเรียบร้อย ใส่ตู้ คุณยายก็ไปนำไปเฮ็ดน้ำสมุนไพรจากมะนาวเนาะค่ะ น้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เอาน้ำไปไว้ถ้ากินแล้วเนาะ น้ำมะนาวไปไว้ถ้ากินแล้ว คุณยายก็นำเอาเปลือกของมะนาวเนี่ย มาใส่ขวดน้ำเปล่านะคะ ขวดน้ำเปล่าค่ะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดาเนาะค่ะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดา คุณยายเทเบกกิ้งโซดาใส่ในขวดแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยน้ำยาล้างถ้วยนะคะ เอาน้ำยาล้างถ้วยผสมลงไปนะคะ สิมีสามอย่างนะคะ อุปกรณ์วัตถุดิบนะคะ อุปกรณ์ก็คือขวดน้ำเนาะจ้า วัตถุดิบก็คือเปลือกมะนาว เปลือกมะนาว แล้วก็เบกกิ้งโซดาเนาะจ้า แล้วก็น้ำยาล้างถ้วยนะคะ ผสมใส่กัน ผสมแล้วแล้วทิ้งเอาไว้ 3 มื้อเนาะค่ะ 3 มื้อเฮาก็นำมา <coughs> ล้างถ้วยล้างจานของเฮาได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการเฮ็ดเศษวัสดุเหลือใช้ในครัวเรือนเฮานำมาให้เกิดประโยชน์เนาะค่ะ นำมาทำประโยชน์ แล้วก็เป็นการประหยัดภาระการใช้จ่ายนำเนาะค่ะ โดยที่เฮาบ่ได้ไปซื้อเนาะค่ะ เราทำเองจากวัตถุดิบที่มีอยู่ในครัวเรือนของเฮาค่ะ คุณยายก็บอกแล้วว่าเราเป็นคนขยันนะคะ ทำได้ทุกอย่าง เฮ็ดได้ทุกแนว เป็นคนที่เก่งที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือพระในบ้านของยายแตนเนาะค่ะ เป็นคนที่ให้ความรู้พร้อม ฝึกฝนทุกอย่างให้กับลูกๆ สร้างสรรค์แต่แนวดีๆ ให้ลูกปฏิบัติตนเป็นคนดี เฮ็ดเองทุกอย่าง แนวใดประหยัดได้ก็ประหยัด เพื่อครอบครัวของเฮาเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอีก 3 มื้อเนาะ อีก 3 มื้อ ยายแตนสิพามาชม คุณยายเอาสูตรมาจากไส
เบิ่งยูทูบ
เบิ่งยูทูบว่าซั่น <laughs> ค่ะ อีก 3 มื้อเฮามาชมกันนะคะ ว่าน้ำยาล้างถ้วย แบรนด์คุณยายวัน <laughs> อันนี้เว้าเล่นนะคะ PAI อันนี้เฮ็ดใช้ในครอบครัวค่ะ บ่ได้เฮ็ดขาย เฮ็ดขายบ่ได้มีบงมีแบรนด์ดอก อันนี้เป็นความคิดของคุณยาย ลาวสร้างขึ้นมาเองค่ะ คลิปนี้
มันสิหอมเปลือกบักนาว
มันสิหอมเปลือกบักนาวว่าซั่นค่ะ คลิปนี้ก็นำความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะคะ มาฝากเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ อีก 3 วันมาชมกันนะคะ สวัสดีจ้า